สวัสดีปีใหม่ปี 2566 สำหรับเพื่อนๆชาวราศีพิจิก ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่กดติดตามช่อง Saruta Payakorn และขอบคุณนะคะทุกๆคอมเมนต์ทำให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงชะตาในครึ่งปีแรกของปี 2566 ของชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม โดยคำทำนายนี้นะคะจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ซึ่งการทำนายดวงครั้งนี้เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีพิจิกเท่านั้น การดูดวงในครึ่งปีแรกของปี 2566 ของชาวราศีพิจิกนะคะ ก็จะขอเน้นเฉพาะดาวดวงใหญ่ๆนะคะ ที่จะมีการเคลื่อนย้าย นั่นก็คือดาวเสาร์ ดาวมฤตยู และก็ดาวพฤหัส ส่วนการเคลื่อนย้ายดาวดวงเล็กๆนะคะ ก็จะทำคลิปเป็นรายเดือนเอาไว้ให้ทุกเดือนอยู่แล้ว ชาวลัคนาราศีพิจิกคะในปี 2566 นี้ ดาวดวงแรกนะคะ ที่จะย้ายราศีก็คือดาวเสาร์ ดาวเสาร์จะย้ายจากราศีมังกรนะคะ ย้ายจากภพสหัชชะเข้าสู่ราศีกุมในภพพันธุนะคะ ในวันที่ 1 มีนาคม ปี 2566 และดาวเสาร์เองนะคะ ก็จะโคจรอยู่ในตำแหน่งนี้ไปอีก 2 ปีครึ่ง ดาวเสาร์นะคะ ย้ายมาโคจรในภพพันธุ พันธุก็หมายถึงสินทรัพย์ หลักทรัพย์ บ้าน รถ ที่ดิน ดาวเสาร์ก็จะย้ายเข้ามานะคะ สร้างความมั่นคงให้กับเจ้าชะตา เพราะดาวเสาร์นะคะ ได้ย้ายมาอยู่ในเรือนพระราหู ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ แล้วก็จะส่งผลให้เจ้าชะตามีความมั่นคง โดยเฉพาะในเรื่องของสินทรัพย์ คุณมีโอกาสที่จะได้บ้าน ได้รถ ที่ดิน บางคนก็อาจจะได้ขยับขยายฐานะความเป็นอยู่ให้มีความมั่นคงมากขึ้น ดาวเสาร์โคจรอยู่ในราศีกุม บางครั้งคุณก็อาจจะมีความทุกข์กายทุกข์ใจเกี่ยวกับบ้าน หรือว่าครอบครัวก็ได้ และดาวดวงต่อมานะคะ ที่จะย้ายราศีก็คือดาวมฤตยู ดาวมฤตยูนะคะ จะย้ายจากราศีเมษ ย้ายจากภพอรินะคะ เข้าสู่ราศีพฤษภ ย้ายเข้าในภพปัตตนิ ย้ายมาเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณนะคะ ในวันที่ 8 มีนาคม ปี 2566 และการย้ายจากราศีเมษครั้งนี้ ก็จะส่งผลดีเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน พอดาวมฤตยูนะคะ ย้ายออกไปก็ถือว่าในเรื่องของปัญหาภาระหนี้สินต่างๆ ก็จะค่อยลดน้อยลง แล้วก็จะมีความผ่อนคลายสบายใจมากขึ้น คุณเองก็จะมีสติปัญญานะคะ ในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ และการที่ดาวมฤตยูย้ายมาเล็งลัคนา ถ้าเกิดเรามองในแง่ดีนะคะ มฤตยูก็หมายถึงความแปลกความไม่เหมือนใคร ดาวมฤตยูก็จะเข้ามากระตุ้นให้คุณมีไอเดียแปลกใหม่ กระตุ้นให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์ กล้าที่จะทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำ เมื่อดาวมฤตยูนะคะได้ย้ายมาเล็งลัคนา ก็ถึงเวลานะคะที่คุณจะได้เริ่มลงมือทำอะไรแล้วนะคะ และเมื่อดาวโคจรเข้าสู่ภพปัตตนิซึ่งเป็นภพคู่ครอง ก็อาจเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเจอคู่ที่มีบุคลิกนิสัยที่ไม่เหมือนใคร และดาวอีกดวงนะคะที่สำคัญมากที่จะย้ายราศีในครึ่งปีแรกปี 2566 นี้นั่นก็คือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสนะคะจะย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ 19 เมษายน แล้วก็จะสถิตอยู่ในตำแหน่งนี้ไปอีก 1 ปี ดาวพฤหัสนะคะจะเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณร่ำรวยย้ายมาให้โอกาสให้ความสำเร็จกับคุณ เพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวบุญใหญ่ จะเข้ามาช่วยปกป้องคุ้มครอง เป็นดาวที่ให้คุณสูงมากกับเจ้าชะตา และที่สำคัญนะคะ ดาวพฤหัสเดิมเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน และก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ส่วนดาวพฤหัสในราศีเมษก็เป็นภพอริที่หมายถึงอุปสรรคปัญหาต่างๆ ถึงแม้ว่าดาวพฤหัสจะย้ายเข้ามาโคจรอยู่ในภพเสียของดวงชะตา แต่ดาวพฤหัสนะคะในราศีเมษมีมาตรฐานทางดวงดาวที่เรียกว่าราชาโชค เมื่อดาวการเงินโคจรเป็นราชาโชค คุณก็มีโอกาสจะได้รับโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของเงินทอง เรื่องของการหารายได้ที่มากขึ้น ถึงแม้ว่าอริจะหมายถึงปัญหาอุปสรรคความยากลำบาก และเมื่อดาวการเงินเป็นราชาโชคนะคะ อยู่ในภพอริก็หมายถึงเหนื่อยแล้วก็สำเร็จ ดาวปุตตะนะคะ มาโคจรอยู่ในภพอริคุณก็จะได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆ หลายคนจะได้เริ่มต้นลงมือทำธุรกิจ ด้วยความที่ว่าดาวพฤหัสเป็นราชาโชค ดาวก็จะหนุนส่งให้คุณประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน โดยสรุปภาพรวมดวงชะตาในครึ่งปีแรกของปี 2566 ของชาวลัคนาราศีพิจิก ก็ถือว่าจะเป็นปีแห่งความสำเร็จของคุณนะคะในหลายๆเรื่อง แต่ทุกๆการเริ่มต้นของคุณอาจจะไม่ง่าย ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำ แต่เพราะว่าดาวพฤหัสมีมาตรฐานเป็นราชาโชค ก็จะทำให้คุณสามารถที่จะเอาชนะทุกๆอุปสรรคได้ คุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จจนสามารถสร้างความร่ำรวยให้กับตัวเองได้ ครึ่งปีแรกของปี 2566 นี้อาจจะยังไม่ใช่เป็นปีที่ง่าย แต่ก็ไม่ยากเกินกำลังของชาวลัคนาราศีพิจิกไปได้นะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงชะตาในครึ่งปีแรกของปี 2566 ของชาวราศีพิจิก ฝากติดตามดวงรายเดือนของชาวราศีพิจิกในทุกๆเดือนกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังและฝากกดติดตามช่องให้ด้วย จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ